สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ในช่องรถกระบะรถครอบครัวมือสองนะคะเอเซียทออโต้นะคะ วันนี้อยู่กันที่บริษัททออโต้สาขาหนึ่งนะคะ ตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์กรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะจัดรถนะคะ สภาพสวยสภาพนางฟ้าสีดำหล่อๆเท่ๆแบบนี้ให้ได้รับชมเลยนะสำหรับคันนี้ได้เป็น Isuzu Mu-X นะคะ สามจุดศูนย์ Ultimate คันนี้ได้ขับสี่ด้วยนะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์แค่ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ ตัวรถบอดี้เหลี่ยมสันคมแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยนะคะ สีดำหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลย ใครตามหาอยู่นะคะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งแบบนี้ต้องรีบจัดเลยนะคะสำหรับตัวออปชั่นมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวนี้เซจะเข้าไปรับชมนะคะ พาไปรับชมเลยนะคะ เริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหน้าของเขาก็จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไฟ Daytime Running Light มีให้แบบนี้ตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยแล้ว เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าถึง สี่ ตำแหน่งด้วยกันนะคะ กระจังด้านหน้าได้เป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ โลโก้เดิมแท้ Isuzu แบบนี้เลยนะ ป้ายทะเบียนก็ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยสวยๆเลยนะคะ เลขสวยๆเลย หนึ่งสี่สามเจ็ด นะคะ บอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันคมชัดไม่มีฉีกไม่มีอ้าแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ สภาพสวยสภาพนางฟ้าเลยนะคะ ใครหาอยู่ต้องรีบแล้วนะคะ ราคาไม่ข้ามล้านแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กอลลอย two-tone ปัดหน้าเงาแบบนี้เลยนะคะ รัดด้วยยางกู๊ดเยียร์ขอบ ยี่สิบ นิ้วนะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ดอกยางยังอยู่ลึกๆแบบนี้เลย ซุ้มล้อเดิมๆนะคะ ภายในแบบนี้เลยไม่มีสนงสนิมนะคะ สภาพสวยแน่นอน ตัวรถสวยแน่นอนนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมรถเกรด เอ แน่นอนนะคะ ในส่วนของกระจกด้านข้างก็ได้เป็นกระจกปรับและพับไฟฟ้านะคะ สีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ บันไดด้านข้างมีให้แบบนี้นะคะ สภาพสวยแน่นอนนะคะ กระจกติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันนะคะ มีระบบเซ็นเซอร์นะคะ กันขโมยแบบนี้เลย แล้วก็มือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวพาชม ด้านในนะคะ ได้เป็นโทนสีส้มแบบนี้นะคะ เบาะหนังสีส้มสภาพสวยเลยนะคะ สภาพใหม่มากๆบอกเลยว่าสภาพใหม่นะคะ คอนโซลของเขาก็จะได้เป็นคอนโซลสีส้มนะ ตัดกับสีดำแบบนี้นะคะ สภาพสวยเลยนะคะ จอทัชสกรีนใหญ่ๆแบบนี้เลย ด้านบนหลังคานะคะก็ สภาพแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยแน่นอนสภาพดีนะคะ และเดี๋ยวพาชมนะคะ ตัวนงตัวน็อตโครงสร้างเดิมทุกจุดแบบนี้นะคะ สภาพเดิมทุกจุดนะคะ คอนโซลด้านข้างก็เช่นเดียวกันตกแต่งได้เป็นแถบสีส้มตัดกับสีดำแบบนี้เลยนะคะ ดูดีมากเลยได้เป็นหนังแบบนี้นะคะ สภาพดีเลยนะคะ และเดี๋ยวพาชมนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างฝั่งนี้นิดหนึ่งนะคะ ตัวนงตัวน็อตอยู่ในสภาพดีทุกจุดนะคะนี่สติกเกอร์คันตรงคันเตือนต่างๆนะคะ มีให้ครบๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พาดูโครงสร้างนะคะ อ่ะ เม็ดองเม็ดอาร์เม็ดสปอตเรียงกันลึกๆแบบนี้นะคะ พี่ๆขาบอกเลยว่ารถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกัดสีตัดต่อกอไม้อย่างแน่นอนนะคะ อ่าสามารถเช็คได้เลยนะคะ ไม่มีประวัติชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะ รับประกันรถทุกคันนะคะ รับเข้ามาโครงสร้างเดิมมีเจ้าหน้าที่ตรวจรถให้นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ในส่วนของเบาะตอนที่สองนะคะ ก็สภาพสวยนะคะ พี่ๆดูนะเบาะใหม่ๆสวยๆตึงๆแบบนี้เลยนะคะบอกบ่งบอกเลยว่ารถใช้งานน้อยนะคะรถใช้งานน้อยมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของปลั๊กบ้านนะคะนี่เขาเรียกว่าอะไรนะคะปลั๊กเอ่อสำหรับ รูเสียบไฟอะค่ะ แบบเหมือนของที่บ้านเราอะค่ะ เป็นแบบนี้เนาะแล้วก็จะเป็นที่เสียบ ยู เอส บี แบบนี้สองตำแหน่งนะคะ แล้วก็มีถาดยางรองมาให้แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นที่เกี่ยวของถุงอะไรอย่างนี้เล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็จะมีเป็นแอร์ตอนหลังให้นะคะสองจุดแบบนี้เลยนะนี่แอร์ตอนหลังให้หลังคงหลังคาสะอาดสะอ้านนะคะ บอกเลยว่าสภาพสวยนะพี่คันนี้ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก่อนส่งมอบเรามี checklist ให้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดด้วยกันนะคะ ก่อนส่งมอบบอกเลยว่าได้สภาพดีกว่านี้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวพาชมในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ไฟท้ายก็ได้เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ มาพร้อมโลโก้ MU-X แบบนี้เลยนะคะ คันนี้ได้ขับสี่นะคะ บอกเลยขึ้นเขาลงเขาสบายปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะคะ ลูกเล่นเยอะนะ เซ็นเซอร์กะระยะมีให้ถึง สี่ ตำแหน่งด้วยกันด้านหลังนะคะ แล้วก็โลโก้เดิมแท้จากโรงงานโครเมียมแบบนี้นะคะ กระจกไล่ฝ้านะคะ มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ตรงมือเปิดของเขาก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะคันนี้นะ อ่านี่เป็นระบบไฟฟ้านะคะ เป็นอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาชมด้านหลังนะ ตามสไตล์ MU-X นะคะ พี่ๆตัวเบาะเขาสามารถพับเป็นแนวราบได้แบบนี้นะคะ ก็จะต่างจาก Fortuner ที่เขาจะแขวนด้านข้างนะคะ ของเขาก็จะพับเก็บได้แบบนี้นะ แล้วก็ในส่วนของแม่แรงมีมาให้ตรงนี้นะคะ ที่เก็บของอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าฝั่งไหนนะอันนี้แล้วก็ตัว power outlet หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์มีให้แบบนี้เลยนะ ไฟส่องสว่างตรงนี้ก็มีให้แบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ สภาพดีแน่นอน ตัวเบาะถ้าไม่ใช้ก็พับเก็บได้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นที่นั่งตอนที่สามแบบนี้ก็ได้นะคะ พี่ๆตอบโจทย์เช่นเดียวกัน ฝากระโปรงเดิมๆทั้งหมดตัวนงตัวน็อตอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะคะนี่ สภาพดีเลยนะคะ เป็นแบบระบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ ตัว body ตัวรถฝั่งนี้กันต่อเลยนะคะ สภาพสวยแน่นอนพี่ๆดูได้เลยนะคะ body ตัวรถโอ้โหเหลี่ยมสันแบบคมชัดแน่นอนนะคะ ไม่มีร่องรอยขนแมวเลย สีดำดูแลง่ายนะคะ แล้วก็เบาะหนังได้ปรับไฟฟ้าคู่หน้าแบบนี้เลยพวงมาลัยได้แบบ multifunction มี cruise control ให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะ สามารถสั่งการผ่านพวงมาลัยได้เลย เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบนี้นะคะ การใช้งานน้อยนะคะ ไม่ขาดไม่ล่อนเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกใดๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผงประตูด้านข้างนะคะ ก็ได้เป็นระบบ central lock นะคะ กระจกออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ปรับเลนกระจกได้เลย แล้วก็เป็นระบบกระจกไฟฟ้านะคะ แบบนี้นะคะ กุญแจได้เป็นแบบ smart keyless แบบนี้เลยนะคะ ได้เป็น smart keyless นะคะ สามารถสตาร์ทรถนะคะ ผ่านกุญแจได้เลยนะคะ เปิดฝาท้ายผ่านกุญแจได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของจอกลางนะคะ ได้เป็นจอกลางระบบ touch screen ด้วยนะคะ มาพร้อมกล้องถอยมี navigator นำทางเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะนี่อ่ะ เดี๋ยวพาชมนะคะ เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูเลยนะคะ ของเขาก็ได้เป็นระบบ push start แบบนี้เลยนะคะ กุญแจ smart keyless นะนี่ แล้วก็เลขไมล์การใช้งานของเขาอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ตามการใช้งานจริงเลยนะคะ จอได้เป็นสัมผัส touch screen ใหญ่ๆ แบบนี้เลย ฟังเพลงได้ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ กล้องหลังเราก็มีมาให้นะคะ กล้องหลังกะระยะแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นเกียร์ระบบออโต้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงแอร์นะคะ แสดงผลผ่านหน้าจอดิจิตอลแบบนี้เลยนะคะ ปรับเป็นแอร์ออโต้ได้นะคะ มี navigator นำทางนะคะคันนี้นะ แล้วก็ในส่วนของ power outlet มีมาให้นะคะ แบบนี้นะ สภาพสวยนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ นี่เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้ามีให้หมดขับสองขับสี่นะคะ มีให้ใช้ที่วางแก้วสองตำแหน่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องที่เก็บความเย็นนะคะนี่ อ่าช่องใส่แผ่นซีดีนะคะ แบบนี้เลยนะคะ book service อยู่ครบนะคะ เป็นรถบ้านนะคะคันนี้นะ คอนโซลไม่มีรอยขีดข่วนใด ๆนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์ด้านบนนะคะ ฟงไฟติดครบนะคะนี่ บอกเลยว่าสภาพสวยแน่นอนนะคะ นะคะ สภาพดีนะคะบอกเลย เดี๋ยวเราทำการปรับสภาพให้นะคะคันนี้นะ เดี๋ยวไปดูนะคะในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ สำหรับตัวห้องเครื่องคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็น Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ Ultimate นะคะ แผ่นเพจเลขถังตรงรุ่นแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สภาพสวยนะคะ ไฟนงไฟหน้าไม่มีปัญหาเลย ไม่มีร่องรอยเกิดอุบัติเหตุใดๆนะคะ ไม่มีรอยน้ำมันรั่วไหลหนูกัดหนูแทะสายไฟนะคะ ไม่มีไอนงไอน้ำแน่นอน สภาพห้องเครื่องใหม่ๆ สติกเกอร์อยู่ครบทุกอย่างนะคะหม้อนงหม้อน้ำดูแลให้จัดการให้ครบทุกอย่างนะคะ แบตเตอรี่ดูแลให้แน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของภาษีพรบต่อให้ครบเลยนะ มาดูในส่วนของโครงสร้างนะคะ ก็ฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยเปลี่ยนนะคะ ตัวน็อตเดิมทุกจุดแบบนี้เม็ดองเม็ดอาร์ตเหรียญบาทอยู่ครบสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบซีลงซีลเลอร์เดิมๆแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ไม่กรอบไม่ร่อนแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ก็ได้เป็น Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ Ultimate นะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคาค่าตัวเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เครดิตดีฟรีดาวน์นะ ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทตลอดอายุสัญญาเลย หากใครสนใจและอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ พี่ๆก็สามารถติดต่อสอบถามทางแชท inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ต่างจังหวัดออกได้นะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็น มีบริการส่งรถสไลด์ถึงหน้าบ้านนะคะ หรือว่าใครอยากซื้อสดนะคะ เราก็มีเล่มพร้อมโอนนะคะ ราคาคุยกันได้นะคะ พี่ๆขาตัวรถนะคะ เรามีบริการ checklist ให้นะคะ มีเจ้าหน้าที่ตรวจรถให้นะคะ มีรับประกันหลังการขายรับประกันเครื่องเครื่องเกียร์นะคะ ให้หนึ่งปีนะคะ แล้วก็มีประกันฉุกเฉินให้นะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอดทั่วประเทศไทยเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ พี่ๆขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันคลิปหน้าจะมารีวิวรถครอบครัวรถกระบะให้ได้รับชมอีกสภาพสวยๆสภาพนางฟ้านะ วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ